ครับผมก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้ซื้อเลือกหากันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับก็จะมาก็จะมารีวิวเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นโครงเหล็กทั้งคันนะครับผมมีโช้คหน้าหลังนะครับเป็น หน้าสองหลังสองเป็นสี่ตัวตัวนี้ไร้สายพานนะครับผมไม่มีสายพานนะครับเป็นมอเตอร์ในตัวนะครับ เป็นล้อสูบลมขนาดแปดนิ้วนะครับ นี่นะครับ มีไฟท้ายนะครับผม โช้คหลังนะครับ แล้วก็เป็นมีเบรกนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ในตัวนะครับไม่มีสายพานนะตัวนี้นะ นี่นะครับแล้วก็นี่เป็นโครงเหล็กนะครับ มีที่เกาะเท้านะครับ กันเท้าหลุดลื่นนะครับตรงคอพับได้นะครับแค่ดึงดึงตัวนี้ออกแล้วก็พับนะครับ ตะกร้าก็ถอดได้นะครับผมพับเก็บได้ เปิดไฟหน้าได้นะครับนี่นะ เวลาปิดไฟหน้าก็ปิดหนึ่งล็อกนะครับผมนี่นะแล้วก็มีไฟสถานะแบตอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบมือบิดนะครับนี่นะ นี่แบบมือบิดนะครับมีเบรกนะครับผมแอร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะตัวนี้รับหนักได้โดยประมาณแปดสิบกิโลนะครับแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลนะครับผม ระยะทางก็ประมาณอ่ายี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลนะครับผมอยู่ที่น้ำหนักคุณลูกค้านะครับ นะครับผม ก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้านะครับศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม ศูนย์นะครับผม ย้ำนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม ศูนย์ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับ และยังมีบริการหลังการขายนะครับรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบตราคาเป็นกันเองนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ้อลืมไปนะครับ ก็มีที่ชาร์จให้ด้วยนะครับผมเป็นที่ชาร์จ ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับผมกำลังไฟตัวจริงๆก็คือยี่สิบสี่โวลต์ครับที่ชาร์จก็จะเร็วขึ้นนะครับรูชาร์จก็อยู่ตรงด้านขวานะครับตรงนี้เลยเท้าเหยียบนี่เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ตะกร้าหน้านะครับ นี่นะครับผม ทางร้านเราก็มีบริการรับประกันสินค้าด้วยนะครับผม สนใจก็ทักมาคุยโทรมาหากันก่อนได้นะครับหรือเข้าชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอยมาร์เก็ตออนไลน์ ดอท คอม ได้นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องลาคุณลูกค้าท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ